กว่า 43 ปี โรงพยาบาล Thonburi Trang อยู่เคียงข้างชาวตรังและประชาชนภาคใต้ ให้การดูแลสุขภาพด้วยหัวใจ และมาตรฐานทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ รางวัลโรงพยาบาลประกันสังคมในดวงใจ คือการยกย่องโรงพยาบาลที่มุ่งมั่นพัฒนาและให้บริการที่เป็นเลิศแก่ผู้ประกันตน ผู้ประกันตนเลือกโรงพยาบาล Thonburi Trang เพราะเราใส่ใจในทุกมิติ ตั้งแต่ความสะดวกในการเดินทาง บริการด้วยรอยยิ้ม ไปจนถึงความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ที่พร้อมดูแลด้วยมาตรฐานตติยภูมิ ที่นี่เรามีบริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุม ดูแลตั้งแต่การตรวจสุขภาพ การรักษาโรคเฉียบพลัน ไปจนถึงโรคซับซ้อน เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับการดูแลที่ดีที่สุด ความไว้วางใจจากผู้ประกันตน คือพลังสำคัญที่ทำให้โรงพยาบาล Thonburi Trang มุ่งมั่นพัฒนาสู่โรงพยาบาลเอกชนตติยภูมิชั้นนำในภาคใต้
โรงพยาบาล Thonburi Trang นะรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานประกันสังคมในเนื่องในโอกาสครบรอบ 35 ปีนะครับเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงแรก ของ สำนักงานประกันสังคมที่ได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับเป็นรางวัลชนะเลิศ นะครับรางวัล 200,000 บาทนะครับพร้อมโล่รางวัล นะครับในกลุ่ม ผู้มีประกันตนไม่เกิน 25,000 คนซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราที่สามารถ คว้ารางวัลอันนี้มาได้ครับปลายปีที่จะถึงนี้นะครับเราก็จะเปิดศูนย์รังสีรักษานะครับรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะครับทุกชนิดโดยการฉายแสงและก็เคมีบำบัดนะครับใน ภาคใต้นะครับในฝั่งอันดามันนะครับซึ่ง ผู้ป่วยในจังหวัดตรัง และจังหวัดใกล้เคียงสามารถมาใช้บริการที่นี้ได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะไปรับการรักษาที่ หาดใหญ่หรือมอ.หรือว่าที่นครหรือที่สุราษฎร์ซึ่งห่างไกลครับทำให้การเดินทางลำบากนะครับในปีที่จะถึงนี้ก็ผู้ป่วยก็จะมีความสะดวกมากขึ้น สามารถที่มารักษาที่โรงพยาบาล Thonburi Trang นะครับซึ่งจะทำให้การเดินทางสะดวก ไม่ต้องเดินทางไกลสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะบุคลากร ของโรงพยาบาล Thonburi Trang ทุกท่านนะทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะที่ช่วยกันนะครับดูแลผู้ป่วยประกันสังคมที่มาใช้บริการที่เรานะครับ ซึ่งทำให้เราได้รับรางวัลครั้งนี้รวมถึงผู้ประกันตนที่มาใช้บริการแล้วก็ได้รับ ความไว้วางใจจากผู้รับบริการในการที่เลือกมาเป็นผู้ประกันตนของโรงพยาบาลเรานะครับ
เรื่องสุขภาพเราพร้อมดูแล